นอกจากอันนี้มีชอบสายพันธุ์อื่นไหมเช่น
ค่ะ ชอบชอบก็จริงๆ
ปักกิ่ง
ปักมีเหรอเป็ดปักกิ่งเหรอ
ไม่
ไม่ใช่เป็ดไม่ใช่เป็ดมันเป็นหมา
อ๋อเหรอ
พันธุ์ปักกิ่ง
อ๋อเหรอ อ๋อมันมีพันธุ์ปักกิ่งด้วยเหรอ
มี
ใช่
อ้าวเหรอไม่เคยเห็นเป็นยังไงอ่ะ
คุณผู้ชมนี่คือภาพพันธุ์ปักกิ่งครับ
โอเคปุ๊บค่ะโอ้โหเลิศว่ะ
โอ้โห สุดยอด
สุดยอด
ชอบ
เป็นไงชอบไหมพันนี้
ชอบมากพันธุ์นี้โอ้ดีมากน่ารักเหมือนกัน
ชอบนะอ่ะถ้าชอบออกมา
ได้โอเค
ครับผม
แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบเป็นบูลด็อกค่ะ
เอางี้เดี๋ยววันนี้ให้เบนลองมาใกล้ชิดกับแมวดูบ้างดีกว่า
ค่ะ อ่าได
เออลองเปลี่ยนลองเปลี่
เออเผื่อ
้ได้
ยน
จะเปลี่ยนมาเลี้ยงแมว
ได้ได้
เอาละฮะตอนนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของนะครับร้าน
นี่
Play with Cat Cafe นะฮะคุณก๊อฟชอบแมวมากละถึงเปิดขนาดเนี้ย
ใช่ใช่คือเมื่อก่อนอ่ะเริ่มจากเราทำฟาร์มมาก่อน
อืม โอ
ว้าว
ฟาร์มแมวเนี่ยเพาะพันธุ์น้องแมวนำเข้าแมวเพาะพันธุ์อะไรประมาณนั้น
้
โอ้ไม่น่าแมวเขาสวยหมดเลยเนาะ
ใช่แล้วก็เดินสายเมื่อก่อนก็จะมีช่วงแบบไปประกวดแมวอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังเราทำมาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแมวเขาเริ่มอายุเยอะแล้วเราเราเราไม่อยากให้เขาท้องแล้ว
โอ้ โอ
ก็เลยผันตัวเองจากจากฟาร์มมาเป็นคาเฟ่อีกทีหนึ่ง
้ โอ้โถ
เพื่อให้น้องแมวเขาเนี่ยได้ได้เจอคนได้รับคนเพราะแมวอ้อนติดคนแล้วเราเองคนเดียวอ่ะเราเล่นไม่ไหว
เออเออถูกถูก
อืม
รักจริงจังมาก
แมวที่นี่มีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
เออ
จะมีจะมีน้องตัวหนึ่งชื่อน้องพะโล
อืม
ให้ high five ได้
เฮ้ยไหนเอามาเลย
อุ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอไหนอะ
เอามาเลย
อยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลังนี่เลย
เอามาเลย
พะโล้พะโล้ไหน
ครับ แอบอยู่ด้านหลัง
ไหนอะ
พะโล้
นี่นี่นี่
ฮัลโหล
นี่พะโล้ตัว
ฮัลโหล give me five
Give me five
give me five
Give me five
แล้วแต่อารมณ์
เอาลองดูลองดิ give me five
อ่ะ
ฮัลโหล ครับ
Give me five
นี่ถ้ากัดจะฮาเลยนะ
ใช่
พี่โรแลน
เฮ้ยไหนไหนเอาเลยไม่ทันเห็น เลย
Give me five แล้ว
เออ
เอ้ย
ไม่ลอง
ไหนไปลองดิ
ห้ามลองครับเรากำลังจะเข้าสู่
ทำไมอ่ะ
challenge ของเราเลย
อ๋อ
อ้าวทำไมอ่ะ
เนื่องจากว่าคุณก๊อฟเนี่ยไปสตาร์ทให้ติดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสามคนนี้นะครับมา Give me five กับน้องแมวใครสามารถ Give me five ได้สำเร็จได้คะแนนสะสมไปหนึ่งคะแนนอ่านะฮะวันนี้มีสาม challenge ด้วยกัน
อ่า
เดี๋ยวรวบรวมคะแนนกันถ้าหากว่าใคร ได้คะแนนน้อยสุดสองคนเดี๋ยวมีบทลงโทษให้เอาละฮะเข้าสู่
มา
challenge เลยนะครับ
ค่ะ
โอเค
เราเราเริ่มจากพะโล้ไปไหนเนี่ย
พะโล้ไปไหนแล้วอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลอยู่อยู่อยู่
พะโล้
พะโล้ลูกอ่าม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 าทุกคนตามพะโล้มาคุณตามพะโล้
เจ้าค่ะ
พะโล้จ๋า
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนแล้ว
พะโล้
มาใ
พะโล้จ๋า
โอ้ยอ่ะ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 
คร ใครที่สามารถ give me five กับฮัลโหลได้เอาไปเลยคุณหนึ่งคะแนนนะ
อ่าหนูหนูเล็กเริ่มก่อนเลย
ใครจะเริ่มก่อน
พี่หนูเล็กเริ่มก่อนให้พี่หนูเล็กก่อน
โอเค โอเค อ๋อถอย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 
ทำทำให้
โอเค
ถอยถอย
แขกดูทำให้แขกดู
โอเค
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลมาฮัลโหลฮัลโหล give me five ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่น่าจะรอดบอกเลย
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ทั้ง สามคนก็แยกย้ายกันไปหาแมวที่จะมาทำ high five ด้วยกันได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะทำได้บ้าง
อีอีเอานี่ อะไรอะได้แล้วเหรอแล้วดูล่ะ
อุ้ย
อ่าสรุปนะครับ challenge นี้นะฮะผมกับหนูเล็กทำได้นะครับแต่เบนซ์ไม่ได้คะแนนนะครับ
แล้วก็ อะไร
ครับผม
Oh, yeah.